แล้วจังหวะที่ผมกำลังจะขับผ่านเขาเว้ยผมก็สังเกตเห็นว่าเขาอะ มองตามรถมอเตอร์ไซค์ของผม จนผมผ่านเขาไปแล้ว แต่หัวผมอะก็ยังหันไปมองเขาเว้ย แล้วหน้าเขาอะ ก็ยังหันมามองผม แล้วก็มีรอยยิ้มจางๆ ผุดขึ้นบนใบหน้าเขาครับ เรื่องที่ทุกท่านกำลังจะได้ฟังเป็นเรื่องที่ได้นำมาเล่าในมุมมองบุคคลที่หนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเนี่ยครับเป็นพนักงานประจำที่ทำงานปกติเลยไปเช้าเย็นกลับ เหมือนคนทั่วๆไปทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ หยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เหมือนใครหลายๆคนครับที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยในการไปกลับที่ทำงานในเส้นทางเดิมๆเราขับรถบนเส้นทางเส้นนี้ทุกวันระยะทางระหว่างบ้านผมกับตัวบริษัทห่างประมาณ30กิโลเมตรครับเพราะฉะนั้นผมต้องใช้ เวลาเดินทางจากตัวบ้านไปบริษัทประมาณ1ชั่วโมงแต่เหตุการณ์แปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้น เมื่อผมอายุย่างเข้า25ครับวันนี้ก็เป็นเหมือนทุกวันครับที่ผมใช้เส้นทางนี้ไปกลับสถานที่ทำงานขาไปก็ปกติเลยครับช่วงเช้าทำงานรถติดรถเยอะมากๆแต่ขากลับเนี่ยวันนั้นผมกลับดึกเป็นพิเศษเพราะผมต้องอยู่ทำโอทีไอ้ด้วยความที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ บางทีผมจะไม่ได้ใช้ถนนหลักผมจะมี ซอกมีซอยในการลัดเลาะ ช่วงที่มันรถติดเพื่อที่จะกลับบ้านให้ได้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงถนนบางช่วงครับที่มันจะดูเปลี่ยวแต่มันก็ไม่ได้กันดารอะไรขนาดนั้นนะมันก็มีบ้านมีไฟตามถนนแต่ว่าผู้คนเนี่ยไม่ค่อยสัญจรกันในถนนเส้นนี้ผมก็ขับรถของผมเป็นปกติครับช่วงนั้นประมาณเวลา 3 ทุ่มผมจำได้แม่นเลยครับ ถนนช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นถนนที่ตัดผ่านหน้าวัดพอดีเว้ยแต่ตลอด1ปีกว่าๆที่ผมทำงานที่นี่มาเนี่ย ผมไม่เคยรู้สึกแปลกไม่เคยรู้สึกมีความกลัวให้กับวัดวัดนี้เลยเพราะว่าวัดวันเนี้ย มันจะมีกิจกรรมจัด เกือบตลอดเวลาเลยเว้ยแต่วันนั้นนะครับหน้าวัดดูเงียบผิดปกติมากๆเงียบยังไงเงียบในขณะที่ไฟหน้าวัดอะยังไม่เปิดเลยเว้ยคือปกติ หน้าบ้านคนหน้าวัดอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าเวลากลางคืนอะ มันจะมีเปิดไฟ ข้างหน้าบ้านข้างหน้าวัดถูกไหม แต่เนี่ย ถนนเกือบทั้งเส้นน่ะ มันแทบจะมืดไปเลยเว้ยมีแค่ไฟถนนที่แบบ ห่างกันประมาณ 20-30 เมตรอะ ให้ความสว่างกับถนน ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วว่าเอ้ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นไฟดับหรือยังไงแต่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าไฟถนนมันยังติดอยู่แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะผมก็ขับรถไปตามทางของผมในใจผมก็คือ รีบกลับบ้านไปอาบน้ำนอนแต่ผมกลับสังเกตเห็น เงาอะไรอย่างหนึ่งครับที่ รู้สึกว่าจะเป็นเงาคนครับยืนอยู่ตรงหน้าซุ้มวัดซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติของผมเข้าใจไหมที่แบบ ขับรถไปแล้วจะสังเกตเห็นอะไรอะ ไอการที่เราขับรถอะตาเราก็โฟกัสที่ถนนใช่ไหม แล้วคนเดินผ่านไปเดินผ่านมาคนยืนตรงไหนก็เป็นเรื่องปกติแต่ วันนี้มันมีอะไร บางอย่างไม่รู้บอกให้เรา รับรู้ว่ามันมี เงาคนเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าซุ้มวัดมันมีเงาคนที่ มันรู้สึกผิดแปลกมันรู้สึกว่ามันไม่สมควรอยู่ณตรงนั้นน่ะแต่ก็ด้วยความที่หน้าวัดมันไม่ได้เปิดไฟตรงนั้นมันมืดเป็นพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็เลยแบบ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ ผมก็เลยเตือนสติตัวเองว่าอะ ไม่มีอะไรหรอกมันคงแปลกไปจากเดิมแล้วเราไม่ชินเนี่ยแหละมันเลยทำให้เราคิดอะไรแบบนี้ ก็เลยขับรถต่อไปครับวันนั้นก็ผ่านไปวันที่2ครับ ขณะผมขับกลับมาทางเส้นเดิมเนี่ยบรรยากาศเหมือนเมื่อวานเลยไอ้ความทรงจำของเมื่อวานเนี่ยก็แล่นเข้ามาในหัวผมไว้ว่าเฮ้ย วันนี้มันจะมีเงาเงานั้นนะยืนอยู่ที่ซุ้มประตูวัดอีกหรือเปล่า ผมก็ขับไปโดยที่มีความคิดนี้อยู่ในหัวนะผมก็ขับไปกำลังจะผ่านหน้าวัดวัดนี้ แล้วตาผมอะก็ไปโฟกัสที่ประตูซุ้มวัดเว้ยแล้วก็จริงอย่างที่คิดครับ มันก็มีเงาร่างคนเนี่ย ยืนอยู่ตรงหน้าซุ้มวัด แต่ด้วยความเร็วที่ผมขับอยู่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันก็ผ่านไปด้วยความเร็วที่แบบไม่ได้ทำให้สังเกตหรือว่า มองเห็นอะไรชัดมากนักนะ แต่ก็อะมันย้ำแล้วว่ามันมีคน ยืนอยู่หน้าซุ้มวัด เราเห็นเป็นครั้งที่2ละมันเลยไม่ทำให้เราแบบตกใจหรือไม่ทำให้เราแปลกใจ แต่มันก็มีคำถามเกิดขึ้นมาในหัวอีกอะว่าเมื่อวานอะเราเห็นตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆใช่ไหม อันนั้นอะไม่แปลกที่ถนนมันจะเงียบ แต่วันนี้เรากลับบ้านตามปกติ ตอนประมาณ 5-6 โมงซึ่งพระอาทิตย์เพิ่งตกพอดี แต่ทำไมถนนเส้นนั้นอะ มันเงียบ แล้วมันมีเงาคนอะ ยืนอยู่หน้าซุ้มวัดเหมือนเดิมวะ ผมก็คิดฟุ้งซ่านไปในหัวเลยนะว่า มันจะเป็นอะไรแปลกมันจะเป็นอะไรที่แบบ เราอธิบายไม่ได้หรือเปล่า แต่ก็อะไม่เป็นไร พรุ่งนี้วันศุกร์ลองดูอีกทีแล้วกันพอมาถึงวันรุ่งขึ้นครับ เป็นวันศุกร์ เป็นวันสุดสัปดาห์ เป็นวันทำงานสุดท้ายของอาทิตย์ พวกเราก็จะเลิกงานไวเก็บของให้ไวแล้วก็กลับบ้านไวผมจำได้ว่าผมออกจากบริษัทเนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นครับ แล้วผมขับไปเรื่อยๆจนไปถึงไอ้โซนเนี้ยไอ้ถนนเส้นเนี้ยก็ประมาณ 5:45 พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าเลยครับท้องฟ้าเป็นสีส้มความมืดกำลังปกคลุมท้องฟ้า แล้วแสงสว่างกำลังจะหายไปผมก็ขับช้าๆเลยวันนี้ผม ตั้งใจเลยว่า อ่ะ ถ้าวันนี้กูเห็นเงาใครอยู่ที่ซุ้มประตูวัดอีก อันเนี้ยแปลกละผมก็เลยขับช้าๆนะเพื่อที่จะสังเกตให้เห็นชัดๆเลยว่า มันเป็นเงาอะไรมันเป็นคนมันเป็น แสงเงาที่ตกกระทบจากซุ้มประตูวัดทำให้เป็นรูปร่างคนหรือเปล่า ผมก็ขับไปครับขับไป จนกำลังจะผ่านซุ้มประตูวัด ผมก็หันไปจ้องมองเลยเว้ยว่า สรุปมันคืออะไรกันแน่ รอบนี้ผมเห็นชัดเจนเลยว่าเป็น คนครับ ยืนอยู่ตรงหน้าประตูวัดเป็นผู้หญิงครับใส่ชุดขาวทั้งตัวเลยนะ ผมยาว ประมาณเอวอะ กำลังยืนอยู่หน้าประตูวัด แล้วมองมาทางถนนผมจำได้แม่นเลยครับว่า ผู้หญิงคนเนี้ย สวยมาก เป็นผู้หญิงที่ มีออร่าคือเราเห็นตั้งแต่ระยะไกลก็ดูออกเลยว่าเอ้ยไอ้เชี่ยคนนี้แม่งต้องสวยมากแน่ๆเลยเว้ย พอยิ่งเข้าไปใกล้ๆ ก็สวยมากๆเลยเว้ยแต่มันก็มีคำถามว่า เขามายืนทำไมตรงนี้วะ แล้วยืนคนเดียวด้วยนะในถนนที่เปลี่ยว หน้าวัด แล้วจังหวะที่ผมกำลังจะขับผ่านเขาเว้ยผมก็สังเกตเห็นว่าเขาอะ มองตามรถมอเตอร์ไซค์ของผม จนผมผ่านเขาไปแล้ว แต่หัวผมอะก็ยังหันไปมองเขาเว้ย แล้วหน้าเขาอะ ก็ยังหันมามองผม แล้วก็มีรอยยิ้มจางๆผุดขึ้นบนใบหน้าเขาครับ ผมก็แบบ เหี้ย เห็นชัดขนาดเนี้ย มันไม่น่าจะใช่สิ่งลึกลับมันไม่น่าจะใช่สิ่งที่แบบเราอธิบายไม่ได้ อาจจะเป็นคนแปลกๆคนแบบ คนบ้าคนหนึ่งก็ได้แต่คนบ้าที่ไหนวะมันจะสวยมันจะดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้วะ แล้วชุดขาวที่เขาใส่อะก็เหมือนเป็นชุดขาวที่แบบมาปฏิบัติธรรมเลยเว้ยผมก็ขับรถไปจนถึงบ้าน โดยที่มีภาพของผู้หญิงคนนี้ติดอยู่ในหัวไปตลอดทางเลยเว้ย ตอนที่ผมอยู่บ้านเนี่ยผมทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นกินข้าวอาบน้ำดูทีวี อะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะมีภาพผู้หญิงคนนี้ อยู่ในหัวตลอดเวลา วันเสาร์อาทิตย์ผมอยู่บ้าน ผมไม่ได้ออกไปไหนเลย ผมได้แต่นั่งคิดถึงผู้หญิงคนนี้เว้ย จนวันจันทร์เนี่ยผมไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำงานเลยเว้ย ผมก็นอนอยู่บ้าน คิดถึงแต่ผู้หญิงคนนี้ วันอังคาร ผมเห็นว่าผู้หญิงคนเนี้ยมายืนหน้าบ้าน ผมก็ออกไปต้อนรับเธอ ผมกับเธอเนี่ยก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะ เราก็นั่งจ้องหน้านั่งยิ้มกันไปเรื่อยๆ ทุกอย่างมันเหมือนฝันเลยเว้ย มันก็มีความคิดมันก็มีคำถามขึ้นมาเว้ยว่าผู้หญิงคนนี้มันอยู่หน้าบ้านเราได้ยังไง แต่ตอนนั้นอะ เราไม่สนใจอะไรเลยเว้ย เราสนใจแค่ผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเรา ผู้หญิงสวยคนเนี้ย ที่มาหาเราถึงบ้าน มันดูมีความสุข มันดูล่องลอย แล้วจู่ๆอะครับ ไฟในบ้านก็ดับลงพรึบ บรรยากาศรอบตัวก็เริ่มเย็นขึ้น เย็นขึ้นเรื่อยๆ จากที่เปิดแอร์อยู่แล้วเนี่ย มันเย็น เย็นแบบ เย็นจนไม่ใช่ความเย็นที่มาจากแอร์ แล้วผมก็มองไปรอบตัวเว้ย รอบตัวมีแต่ความมืด รอบตัวมีแต่ ความ เงียบสงบ แล้วผมก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้น อยู่ตรงหน้าผมเลยเว้ย ผมก็ควานหา ขวนขวายว่า เอ้ย ผู้หญิงสวยในฝันเราหายไปไหน แต่ผมก็ยังหาตัวเขาไม่เจอ ผมพยายามเดินไปรอบๆ แต่ตัวผมอะหนักจนลุกไม่ขึ้นเว้ย ก็เลยได้แต่นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็หันคอมองซ้ายมองขวา เพื่อที่จะหาผู้หญิงคนนั้น แล้วจู่ๆเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีมือมือหนึ่งครับ เข้ามาบีบที่ไหล่ของผม ช้าๆ ค่อยๆนวดไหล่ให้ผม แรกๆมันก็เริ่มรู้สึกแบบสบาย แต่ เหมือนกับว่ามือเนี้ยเริ่มบีบแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จากการนวดเนี่ยกลายเป็นแบบเหมือนการจิก การบีบ การหยิก ไหล่ของผมจนผมรู้สึกเจ็บ ผมพยายามเอามือเนี่ยขึ้นไปห้ามไอ้มือที่อยู่ตรงไหล่ผมเว้ย แต่มือผมอะก็ยกไม่ขึ้น จนมือมือนั้นน่ะ เริ่มแบบ ถลายลงขึ้นมาขึ้นมาแบบจนมาถึงคอผมอะแล้วก็เริ่มบีบเริ่มนวดเริ่มแบบ จิกที่คอผมอะ มันไม่ใช่การบีบที่แบบบีบแล้วค้างเลยนะมันเป็นบีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อย มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากๆเลยเว้ย มันหายใจได้ แล้วก็โดนบีบคอ แล้วก็หายใจได้อีกมันเป็นความรู้สึกที่ไม่โอเคเลยเว้ย ผมโดนบีบอยู่อย่างนั้นอะ เป็นเวลานานเท่าไหร่ผมไม่รู้เลยเว้ย แต่ ผมรู้แค่อย่างเดียวว่าผมอะอยากหลุด จากตรงนี้แล้วอะแล้วอยู่ๆครับ มันก็มีเหมือนมีอะไร สักอย่างอะโผล่มาตรงนี้เว้ย เรารู้สึกว่าเหมือนมีก้อน หนึ่งอะโผล่มาตรงเนี้ย แล้วก็มีปลายผมครับ แตะที่ไหล่ของผม ผมก็แบบ เชี่ยอะไรวะ จนก้อนก้อนเนี้ยมัน พ้นเข้ามาในสายตาของผมอะจนผมเห็นว่าอันเนี้ย เป็นหน้าของผู้หญิงคนนั้น พอผมเห็นหน้าของผู้หญิงคนเนี้ย ผมก็เลิกสนใจทุกอย่างที่ตรงคอที่อยู่ตรงไหล่ของผมเลยเว้ย ผมมองจ้องไปที่ผู้หญิงคนนี้เท่านั้น แล้วเขาก็หันหน้ามา ตอนนั้นนะครับ ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยเว้ย หน้าครึ่งหนึ่งของผู้หญิงคนนี้ เป็นใบหน้าที่สะสวยหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นใบหน้าสวยที่คุ้นเคยที่ผมเห็นมาตลอด 2-3 วันที่ผ่านมา แต่ใบหน้าฝั่งขวาเนี่ยกลับเน่าเฟะเละมีหนอนชอนชัยออกมาเว้ย ผมจะกรี๊ดผมจะลุก ผมทำอะไรไม่ได้ ผมต้องนั่งจ้องหน้านั้นน่ะ นานมากๆ ไม่ว่าผมจะพยายามเบี่ยงหน้าหนี ให้ตายยังไง หน้าผมก็ไม่หันออกไปจากตรงนั้นเว้ย ผมนั่งประชันหน้ากับผู้หญิงคนนี้ เป็นเวลานาน มากๆแล้วจู่ๆครับ เหมือนมีใครไม่รู้อะ มาตีที่ หน้าผากของผมอะ โป๊ะ มันรู้สึกเจ็บมันรู้สึกแสบมันรู้สึกแบบ เชี่ยเหมือนมีใครเอาแส้มาฟาดที่หน้าผากอะ ครั้งแรก ก็ว่าเจ็บแล้วนะเว้ย มันมีครั้งที่2ครั้งที่3ตามมาอีกอะ จนถึงครั้งที่4อะผมเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วตาผมปิดปีเลยเว้ย แล้วผมก็ รู้สึกว่าเฮ้ยผมล่องลอยอยู่ในความมืด ผมล่องลอยอยู่ใน ที่ที่มันไม่มีอะไรเลยเว้ย อยู่ในความว่างเปล่า แล้วผมก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของผม เรียกขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นั่นเฮ้ยไอ้นั่นเฮ้ย ตื่นตื่น ตาผมก็ค่อยๆลืมขึ้นมาครับ ตอนผมลืมตาขึ้นมาเนี่ย ผมเห็นฝ้าเพดานไม้มีพัดลมอยู่ แล้วก็มีคนเนี่ย มุงรอบผม เต็มไปหมดเลยเว้ย ผมก็งงดิวะสงสัยดิวะว่าเมื่อกี้เราอยู่ที่บ้านนะแล้วตอนเนี้ย เราอยู่ที่ไหน แล้วจู่ๆครับมันก็มีความเจ็บปวดทั้งร่างกายเนี่ย ไหลขึ้นมาให้ผมรู้สึก ผมปวดร้าวไปทั้งตัวเลยเว้ย ตอนนั้นนะผมสับสนผมงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมมองสังเกตไปทั่วร่างกายของผมอะ ผมจำได้ว่าเฮ้ย นี่คือชุดทำงานที่ผมใส่ไปเมื่อวันศุกร์ ผม กำลังนอนอยู่ที่พื้นของบ้านใครก็ไม่รู้ ในชุดที่ผมไปทำงานวันศุกร์ แล้วผมก็สังเกตเห็นครับว่าเอ้ยตามร่างกายของเราเนี่ยมีรอยแผล มีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลย พอผมตั้งสติได้เนี่ยผมก็เริ่มถามคนข้างๆนะว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คนคนหนึ่งก็ อธิบายให้ผมฟังครับว่า เขาอะไปเจอผมรถล้มห่างจากตัววัดไปประมาณ 50-60 เมตร ผม ไปพุ่งชนกับ ศาลหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ข้างทาง ผมก็งงดีว่า ไอ้เหี้ยมันไม่มีความทรงจำเลยเว้ยว่า เราขับรถไปชนอะไร ก็ไม่รู้ แล้วอยู่ๆเขาก็ถามผมว่า ลุกไหวไหมผมก็ลองพยายามลุกดู มันก็ยังลุกได้เว้ยแต่ขาผมอะแขนผมอะ เจ็บปวดรวดร้าวไปหมดเลยเว้ย แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยเรียกรถพยาบาลมาให้แล้วไม่ต้องห่วงรอแป๊บหนึ่งนอนพักไปก่อน ผมก็นอนพักไปจนรถพยาบาลมารับตัวผมครับ ผมก็ขึ้นไปหลังรถพยาบาล แล้วก็ขับออกไป ไอ้จังหวะที่ขับออกไปจากณพื้นที่ตรงนั้นนะผมก็เห็นได้ว่าเอ้ยตรงเนี้ย มันคือศาลาวัด ที่ผมไปนอนอยู่นะ แล้วก็ออกจากตัววัด ขับผ่านไปทางถนน แต่มันเหมือนมีอะไรดลใจของผมเว้ย ให้มองออกนอกกระจกของ รถฉุกเฉินเนี่ย ผมก็มองออกไป ผมเห็นศาล ที่เอียงพิงต้นไม้อยู่เว้ย แล้วผมก็เห็นผู้หญิงคนนั้นอะ ยืนอยู่ข้างศาล ส่งยิ้มให้ผม หลังจากวันนั้นนะครับ ผมเลี่ยงที่จะใช้เส้นทางเส้นเนี้ยกลับบ้าน อีกเลย เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ถ้าใครมีเรื่องราวอะไรอยากจะแนะนำให้ผมไปอ่าน แล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ยเชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Tongchin พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ